ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาสังคมศึกษานะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลย ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูสอนในเรื่องของศาสนาพุทธไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในเนื้อหาของศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ พร้อมกับมีใบงานให้นักเรียนด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูศาสนาคริสต์หรือคริสตศาสนานะคะ เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้นับถือศาสนาเนี่ยกระจายอยู่ทั่วโลกเลย คริสตศาสนานะคะ เป็นศาสนาที่สำคัญศาสนาหนึ่งของโลกเกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์นะคะ เมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะ มีชื่อว่าพระเยซูนะคะ คริสตศาสนามีพระเจ้าสูงสุดคือพระยะโฮวานะคะ ผู้ที่นับถือคริสตศาสนาเนี่ยนะคะ จะเรียกคริสตศาสนิกชนนะคะ พระเยซูนะคะประสูติที่เมืองเบธเลเฮมนะคะ ส่วนใหญ่จะออกข้อสอบเยอะนะตรงนี้ พระเยซูจะประสูติที่เมืองเบธเลเฮม เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ให้ดู จะประสูติที่เมืองเบธเลเฮม นะคะ ใน กรุงเยรูซาเล็มนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ประสูติก็คือเกิดนะคะที่เมืองเบธเลเฮม ในกรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลนะคะ ในดินแดนปาเลสไตน์ ส่วนใหญ่ตรงนี้มักจะออกข้อสอบนะคะ ส่วนวันประสูตินั้นก็คือวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ พ.ศ. พุทธศักราชนะคะ 543 หรือที่เราจะยึดกันว่าวันที่ 25 ธันวาคมนั้นนะคะ เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันคริสต์มาสของทุกปีก็คือเป็นวันประสูติของพระเยซูนั่นเองนะคะ บิดานะคะของพระเยซูนะคะ ชื่อว่าโยเซฟนะคะ แล้วก็มารดาชื่อว่ามาเรียนะคะ ในช่วงวัยเด็กเนี่ยพระเยซูเนี่ยเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดแล้วก็สนใจในเรื่องของศาสนธรรมนะคะ ก็เลยได้ศึกษาความรู้จนแตกฉานในหลักธรรมต่างๆ หลักสำคัญที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆ แล้วก็ให้นักเรียนจำเลยนะคะ เพราะว่าศาสนาคริสต์นะคะจะสอนให้มนุษย์มีความรัก ซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือพระเยซูเนี่ยสอนให้มนุษย์มีความรักต่อกัน ข้อสอบคุณครูก็จะมีออกนะคะ ที่จะถามว่า ศาสนาคริสต์สอนอะไรนะคะ ก็คือสอนให้มนุษย์มีความรักต่อกัน มีความเมตตากรุณา รู้จักให้อภัย รู้จักการเสียสละนะคะ แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นนะคะ พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนเมื่อมี พระชนได้ 33 พรรษานะคะ ก็คือถือว่าอายุน้อยนะคะ 33 พรรษาเอง ต่อมาเรามาดูศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามนะคะเป็นศาสนาของมุสลิมเคยได้ยินไหมเอ่ยชื่อว่ามุสลิมนะคะที่เขามักผู้หญิงมักจะมีผ้าโพกนะคะเนี่ยปิดผมหมดเลยแล้วก็คลุมมาถึงบ่านะคะก็จะเราจะเห็นแค่หน้าของเขา นะคะ แล้วผู้ชายก็ถ้าเห็นก็จะมีหมวกอยู่ข้างบน นักเรียนน่าจะเคยเห็นบ้างแหละนะคะถ้าเกิดบางที่มีคนขายโรตีเนาะถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยนักเรียนก็อาจจะเห็นสัญลักษณ์ของเขานะคะว่าเขาจะเป็นแบบเป็นมุสลิมหรือว่าเป็นแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นศาสนาที่ก็มีผู้คนนับถือเยอะมากเหมือนกันนะคะแล้วก็มีกระจายอยู่ทั่วโลกเลยในประเทศไทยเราเนี่ยจะเยอะมากๆนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามเยอะมากๆในภาคใต้นะคะในภาคใต้ที่จังหวัดสตูลยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยเกิดขึ้นที่นครเมกกะ ที่คุณครูไฮไลท์สีแดงนะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ คือนบีมูฮัมหมัดนี่ก็ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะพระองค์เป็นชาวอาหรับประสูติที่นครเมกกะนะคะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 1113 แล้วก็เป็นบุตรคนเดียวของอับดุลเลาะห์นะคะแล้วก็ อามีนะห์นะคะนี่นบีมูฮัมหมัดได้ออกเดินทางนะคะประกาศศาสนาเป็นเวลา 23 ปีพระองค์จึงสิ้นพระชนม์เมื่ออายุได้ 63 ปี สำหรับภาพถัดไปนะคะที่คุณครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้เลยนะคะเป็นพิธีการที่ชื่อว่าการละหมาดนะคะเป็นพิธีละหมาดเป็นการ คล้ายๆกับการขอพรนะคะต่อพระเจ้านะคะซึ่งพระเจ้าที่ขอนี้ก็คือพระอัลเลาะห์นะคะเป็นพระอัลเลาะห์ที่เป็นพระเจ้าสูงสุดที่ศาสนาอิสลามนับถือเขาจะขอพรโดยที่ชื่อว่าการละหมาดเนี่ยวันละ5เวลานะคะก็คือช่วงเช้านะคะ1ช่วงเช้า2นะคะเป็นช่วงบ่าย นะคะ3เป็นช่วงเย็น4นะคะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะและ5ก็เป็นช่วง ค่ำนะคะ5เวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงอาทิตย์ตกดินแล้วก็ช่วงค่ำนะคะจะมีการละหมาดหรือเป็นการสวดขอพรนะคะต่อพระเจ้าก็คือพระอัลเลาะห์นะคะพระอัลเลาะห์นะคะ เป็นเวลา5เวลาเลยใน1วันนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการละหมาดนะคะของชาวมุสลิมที่ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันนะคะทีนี้เรามาดู ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะนะคะ เล่มสีม่วงที่ซึ่งเป็นวิชาสังคมศึกษา นะคะ คุณครูให้ไปแล้ว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่2ค่ะ หน้าที่2จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของประวัติแล้วก็ความสำคัญของศาสนานะคะ ภาพแรกพระพุทธศาสนานะคะ เหตุการณ์ในภาพนี้คือเหตุการณ์อะไรให้นักเรียน ระบายสีลงไปในช่องนะคะ วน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 นะคะ หรือใครจะสะดวกติ๊กติ๊กเป็นติ๊กถูกก็ได้ ต่อไปภาพที่2ศาสนาคริสต์นะคะ เหตุการณ์ในภาพนี้คือเหตุการณ์อะไร นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูได้นะคะ และ 3 ศาสนาอิสลาม เหตุการณ์ในภาพนี้คืออะไรนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูได้ และข้างล่างที่เป็นรูปผู้หญิงนะคะ การเรียนรู้ประวัติ ศาสดาของศาสนาต่างๆเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ ให้นักเรียนลองเขียนมา2ฝั่งนะคะ2ฝั่งเลย ให้นักเรียนลองเขียนมาในหนังสือก็มีนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ